สวัสดีจ้าทุกคน GO Day Off กลับมาอีกแล้วนะ วันนี้เราจะขับรถ road trip ไปที่ Southwest Colorado ห้า วัน สี่ คืน ตอนนี้กำลังอยู่ในรถกำลังเดินทางกันแล้ว สเตลล่าชอบมาก ดูวิวสวยๆกันนะ ใบไม้เริ่มเปลี่ยนสีแล้ว เรากำลังจะเข้าอุโมงค์ไอเซนฮาวเวอร์ สร้างตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสาม เนี่ย เป็นแบบอีกสถานที่ประวัติศาสตร์เลยนะ เป็นอุโมงค์ที่ยาวมาก เขาเจาะลอดภูเขา โอ้ What เฮ้ย ทะลุออกมามีหิมะเต็มเลย เฮ้ย แสดงว่าเมื่อคืนหิมะตกแน่ๆเลย โอ้ยเหมือนมาอีกเมืองหนึ่งเลย พีดี้เขาก็ชอบนั่งรถเที่ยวนะเนี่ย โห ดูวิวเพลินเลย น้องหมาน้อยของเรา ทางข้างหน้าเนี้ย เห็นไหมทางขึ้นเนินเขาเอาไว้ให้รถบรรทุกที่ เวลาวิ่งมาเร็วๆจัดๆแล้วไม่สามารถเบรกได้ก็เหินขึ้นเนินไปเลย เพื่อความปลอดภัยของทุกๆคนเห็นไหมเนินสูงมาก นี่ เนินนั้นเลยนะ สีส้มเพียบเลย เมืองนี้ชื่อซิลเวอร์ตอน ตอนนี้มาหยุดพักที่เมืองฟิสโก แล้วเดี๋ยวเราก็จะมาหาของกินตอนเช้าเนอะ ดูร้านน่ารักเนอะโอ้ยมีของกินเพียบเลย ตอนนี้เขาตกแต่งหน้าฮาโลวีนนะ เออ ร้านเก๋ไก๋เลย ขนมตะการตามาก ได้อาหารเช้ามาแล้ว แล้วก็เมืองเขาน่ารักมากเลยนะ เดี๋ยวเราก็จะไปต่อกันแล้วล่ะ เออ แค่หยุดพักซื้อของกินเท่านั้นเอง อืม เนอะ ดูเมืองน่ารัก นี่ downtown เขา ได้ของกินมาแล้ว ออกเดินทางต่อแล้วจ้า มาถึง Hanging Lake แล้ว เขาบอกว่า trail นี้ประมาณ หนึ่งชั่วโมง ห้าสิบ นาทีขาไปนะ ถ้าเกิดไปกลับก็ สาม ชั่วโมงพอดี แต่พนักงานเขาบอกว่าช่วงเนี้ย พายุกำลังจะเข้า ให้เรารีบเดิน ไม่รู้ว่าเราอ่ะจะเดินไปทันถึงตรงสุด ทะเลสาบหรือเปล่านะ <laughs> นี่เพิ่งเริ่มต้นไปกัน ใบไม้เริ่มเปลี่ยนสีแล้ว ดูดีบรรยากาศเขาขมุกขมัวดีมากเลยอะ แต่ว่ามันดีนะ เพราะว่า เรามาแบบนี้อากาศมันกำลังดีไง ไม่ร้อนเกิน พอไป เดินต่อ แม่น้ำโคโลราโด ตอนนี้เรากำลังเดินแล้วนะ เพิ่งเริ่มต้น <laughs> แรงกำลังดีอยู่ แต่ว่าไม่รู้ว่าจะแรงดีได้แค่ไหน เดินต่อไป เจ้าหน้าที่บอกว่า ต้องต้องปิดเส้นทางเดินเพราะว่ามีฝนตกแล้วก็น้ำท่วมสูง เขาก็เลยแบบกลัวความปลอดภัย ก็เลยต้องไล่ทุกคนให้ออกมาหมด สรุปวันนี้ก็เลย <laughs> แป่วจ้า <laughs> ไม่ได้ไม่ได้เข้า ฝนเริ่มตกแล้ว เออ มันมาแบบเร็วมากอะมืดฟ้ามัวดินมาเลย อืม เนี่ยเราก็เลยต้องเดินกลับ มอมแมมมาก เฮ้ย ขึ้นรถมาได้ เฉียดฉิว ฝนตกหนักมากตอนนี้ โอ้โห ที่เขาเตือนไว้อะ ถูกต้องมากเลย ขับรถต่อไป จุดมุ่งหมายหน้ายังมีอยู่ ตอนนี้เรามาอยู่บนยอดเขา วิวสวยมากดูดิ น่ะ เราขึ้นมาจากเส้นทางตรงนู้นน่ะ เนินเล็กๆไม่เหนื่อยเดินสบาย วิวสวย แต่ต้องระวังรถนิดนึง เพราะเราจอดข้างถนน เออ รถมาดูใบไม้เปลี่ยนสีเยอะมาก หรือเขาแค่ขับรถผ่านมาเฉยๆเราก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่ว่าเราอะมาดูใบไม้เปลี่ยนสีโดยเฉพาะ <laughs> สวยงาม ชอบ บรรยากาศแบบเนี้ย <laughs> ตอนนี้เราหยุดเติมน้ำมันปั๊มต่อไปอีก แปดสิบ กิโล เอออีก แปดสิบ ไมล์ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวต้องหยุดก่อนเพราะเราน้ำมันใกล้หมดแล้ว ปั๊มแก๊สที่นี่แนวชนบทเขาก็ไม่มีอะไรมากนะ ก็มีเนี่ยแนวเนี้ย เกรดทั่วไปแล้วก็มีดีเซลอะไรก็เติมไป ราคาตอนนี้ก็สามเหรียญกว่าๆ ไม่แพงสักเท่าไหร่เนาะ เออ ที่นี่เราก็ต้องเติมน้ำมันเองนะ อืม บรรยากาศดีใช้ได้เลยแหละ เนี่ย ตอนนี้ถนนเป็นลูกรัง ขนาดเรารถเราเป็นแบบขับเคลื่อนสี่ล้อ แต่ว่าไม่ได้ขับเคลื่อนสี่ล้อตลอดเวลานะ เออ อืม มันเหมือนก็จะไปลำบากอยู่ ลองดูซิว่าจะไปได้แค่ไหน เขาบอกว่า สิบเอ็ด ไมล์นะ ตอนนี้กลับรถอยู่นะ เพราะว่าเหมือนจะมีอีเวนต์คือทางฝนมันตกไง แล้วทางมันเป็นลูกรัง ถ้าเกิดฝนตกแล้วเราติดฝนเนี่ย มันไม่น่าจะรุ่ง แล้วถ้าเกิดรถมันมาติดหล่มหรืออะไรเงี้ย ไม่รุ่ง ก็เลยเดี๋ยวจะกลับไปอีกทางเดิม เพราะเราไม่มีแผนที่ ไม่มี จี พี เอส ไม่มีอะไรใดๆทั้งสิ้น เราก็ไปแบบมืดมนมากตอนนี้ แต่ว่าขับกลับแล้ว เดี๋ยวออกไปทางเดิม ยังไม่ไปถึงไหนก็ กินเนื้ออบแห้งไปก่อน อร่อยใช้ได้ ต่อไปก็จะกินข้าวเกรียบกุ้ง เอามาถุงเบลเลอร์เลย อืม จุดพักชมทะเลสาบ โอ้ย สวย หมอกก็มี ต้นไม้ก็เหลือง ดูทะเลสาบข้างล่างนู่น โอ้ย สุดยอดเลยอ่ะ บรรยากาศดีมาก ชอบ พาน้องหมาออกมาเดินเล่น อืม ปีนหินเล่นขึ้นมา ข้างล่าง มีแม่น้ำด้วย หินรอบๆเพียบเลย เดี๋ยวเดินกลับแล้ว <laughs> เดินกลับทางนั้นแหละ ทางหินหินเนี่ยแหละ บรรยากาศที่ร้านอาหารไม่มีคนเลยดีมาก มีเราอยู่โต๊ะเดียว เขาคงนั่งข้างในกันหมด ไม่รู้เรียกอะไรภาษาไทยก็มันก็เรียกอาริโชกทอดอ่ะนะ เออ ดู ชิ้นใหญ่ น่าจะกรอบ เออกรอบอร่อย หมูอบ สูตรพิเศษของทางร้าน อืม นุ่มมาก ใส่ถั่วพิสตาชิโอด้วย อร่อย ตอนนี้เราก็เข้ามาถึงโรงแรมแล้วชื่อ Red Arrow เขาอนุญาตให้เอาน้องหมาเข้ามาได้ด้วยนะ มาดูห้องกันดีกว่า เตียงตอนแรกก็ยังสวยอยู่แต่ตอนนี้น้องหมาเขาเข้าไปเรียบร้อยแล้ว นี่อนุญาตให้น้องหมาเข้ามาได้ด้วย เห็นไหม โต๊ะทำงาน ตู้เสื้อผ้า ก็ไม่ ไม่มีอะไรพิเศษนะ อืม ก็มีไมโครเวฟให้นิดหน่อย เครื่องทำกาแฟ เจ้าสองตัวเข้าไปสำรวจเรียบร้อย สเตลล่าไปสำรวจแล้ว อืม นี่สะอาดสะอ้านใช้ได้เลย มีที่อาบน้ำ อ่างล้างหน้า มีอ่างอาบน้ำให้ด้วยนะ แล้วก็เดินเข้าไปตรงนี้ ก็จะเป็น ห้องน้ำนะจ๊ะ พีดี I think he like it. I think he likes it here. Stella, come on. Come out from there. Good girl. Puppy. You like it?